We're kids in Thailand. Wanna touch everything around us. I'm gonna get mad. Wanna stay till the end of times. Will you try? Will you try to cross the line?
สวัสดีครับ ผมนพนิตนะฮะก็ AppDisqus นะครับ วันนี้เราได้มาเยี่ยมเยือนนะฮะอินโดนีเซียนะครับ กับงานเปิดตัวของ Asus Zenfone 2 นะฮะก็มีสื่อมวลชนจากประเทศแถบเอเชียมากันครบครันเลยนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็ผมนพนิตนะครับ มานี่ฮะได้ลองทดสอบจับใช้งานเจ้า Asus Zenfone 2 นะครับ ก็ตัวเครื่องนะฮะออกแบบนี่อารยธรรมของเซนเลยนะครับ นะด้านหลังนะฮะฝาหลังจะมีความแบบเป็น texture ที่แบบเราจะเห็นเป็นลายทางขวางเห็นไหมฮะแต่สัมผัสจริงนี่ก็จะรู้สึกถึงความขรุขระแล้วก็ลายเส้นมันด้วยนะครับ แล้วก็นี่ฮะปุ่มนะฮะเหมือน rear key นะครับหรือปุ่มใช้งานด้านหลังนะครับ เพราะว่าเจ้า Zenfone 2 นะฮะไม่มีปุ่มด้านข้างนะครับ เพื่อลดขนาดความหนาของตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าปุ่มควบคุมเสียงนะครับ ก็จะมาอยู่ด้านหลังจริง ๆ แล้วใช้งานได้เยอะมากเลยนะครับ พอจะเดากันออกเพราะว่าจริง ๆ ก็ไม่ใช่เจ้าแรกออกแบบมานะฮะสวยงามดีทีเดียวนะครับ มีการกลึงลายเป็นวงกลมนะครับ เหมือนตัวโน้ตบุ๊กเซนนะฮะของทาง ASUS นั่นเองนะครับ กล้องหลังนะครับน่าจะ 13 ล้านนะฮะส่วนกล้องหน้า 5 ล้าน หน้าจอ 5.5 นิ้วแต่ขอบเครื่องนี้เห็นไหมฮะบางเฉียบเลยนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้สีแดงนะครับ และตัวข้างๆนี้เป็นสีที่ผมชอบมากนะครับ นั่นคือสีอะไรดีละ <laughs> นะฮะเหมือนนะฮะน้ำเทาๆนะฮะก็สวยงามดีเหมือนสีเงินนะฮะอันนี้ผมน่าจะถ้าจะซื้อน่าจะตัวนี้นะฮะส่วนราคานะครับก็พูดถึงการซื้อแล้วเจ้า Zenfone นะ ASUS เนี่ยมีการแยกราคาแล้วก็สเปคเครื่องแตกต่างกันถึง 4 รุ่นเลยนะครับ เพราะว่า CPU ใช้งานของมันด้านในนะครับ จะมีทั้งหน่วยประมวลผลนะฮะที่เป็น Intel Atom นะครับ ตัวท็อปก็คือจะเป็น 2.3 GHz นะครับ ส่วนตัวเล็กสุดนะฮะจะเป็น 1.8 GHz นะครับ ทั้งคู่นะฮะก็ เข้าจำหน่ายในไทยนะครับ ยังมีความแตกต่างของเรื่องหน่วยความจำภายในอีกนะฮะ แยกซอยมาเลยนะครับ 16 GB 32 GB แล้วก็ 64 GB นะครับ ไม่นับรวมที่ทาง ASUS นะครับทำเป็น Cloud Storage ให้เราอีก5 กิกด้วยนะฮะเขาบอกว่า 5 กิกนี้ใช้ฟรีตลอดชาตินะครับ แล้วก็ยังมีสิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือเรื่องของ Asus Zenfone 2 เนี่ย แต่ละเครื่องเนี่ยจะมีหน่วยความจำ ภายในที่เป็นแรมนะครับ ที่มีส่วนช่วยในการประมวลผลมากๆนะฮะ หลายคนที่ใช้ Android ก็ ห่วงเรื่องแรมเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ Asus Zenfone 2 จะมีแยกรุ่นที่แยกอีกแล้ว <laughs> แยกรุ่นที่เป็น2 GB และ4 GB สำหรับแรมนะครับ ราคาจำหน่ายนะฮะ สเปคต่ำสุดที่รวมกันที่พูดมาเริ่มต้นที่ประมาณ 6,000 6,000 กว่าบาทอ่ะ 6,500 6,900 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นตัวท็อปพรีเมียมเลยนะฮะ คุณเอาท็อปสุดทั้งสเปคทั้งชุดไปเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทนะครับ ส่วนราคาไทยจะหักลบกบหนี้ยังไงนะฮะ ลบ 900 เป็น 1,900 หรือ 6,900 อะไรก็เดี๋ยวลุ้นกันทีพอที่นี่นะฮะ อินโดนีเซียประกาศเป็นเงินรูเปียนั่นเองนะครับ ราคามือถือที่นี่เป็นล้านนะฮะ ล้านกว่าๆรูเปียนะฮะ ส่วนฟังก์ชันที่น่าสนใจของ Asus Zenfone 2 นะครับ เป็นเรื่องของ Zen UI นะฮะ นี่ครับ ทัชค้างแค่นี้ก็เยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ต่อไปนี้นะฮะ เราสามารถปรับเปลี่ยนธีม icon pack นะครับ รวมถึงสามารถดาวน์โหลดนะฮะ สิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ใน Play Store ด้วยเพราะว่าทาง ASUS นะครับ แยกแอปพลิเคชัน แล้วก็ UI แล้วก็ธีมต่างๆนะฮะ ไปเก็บไว้ใน Play Store แล้วนะครับ ต่อไปนี้เวลาเราจะใช้นะฮะ เราเปลี่ยนไอคอน เปลี่ยนธีม ต้องไปดาวน์โหลดใน App Store นะฮะ ข้อดีของ Zen UI นะครับ ที่เลือกทำแบบนี้ก็เหมือนกับ แบรนด์อื่นๆ ก่อนหน้านี้นะฮะ ที่เลือกเอาแอปพลิเคชันและการใช้งานหลักๆ บางอย่างไปเก็บไว้ใน Play Store เพื่อการอัปเดตเนี่ยทำได้รวดเร็วมากกว่านะครับ อย่างเช่นจะอัปเดตความสามารถใดความสามารถหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องรออัพเฟิร์มแวร์ทั้งเครื่องนั่นเองนะครับ อัปเดตเป็นแอปแอปผ่าน App Store ก็ได้เลยนะฮะ ตัวนี้แบตเตอรี่ 3,000 มิลลิแอมป์อึดใช้งานได้ไวมากๆนะครับ หมายถึงชาร์จแบตไวมากๆนะฮะ เพราะว่าตัวนี้รองรับการชาร์จนะ fast charging นะครับ เขาบอกว่าประมาณชาร์จประมาณ 30 นาทีนะฮะ คุณจะได้ใช้แบตเตอรี่กลับคืนมาถึง 60%เลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้การชาร์จไวนี่สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดทำได้จริงนะฮะ ก็น่าจะต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ ที่แถมมาภายในกล่องเท่านั้น เพราะว่าหลักสำคัญของพวก fast charging เร็วๆอย่างเงี้ย อยู่ที่แรงดันไฟฟ้าของอะแดปเตอร์นั่นเอง ซึ่งทาง ASUS เนี่ยก็มีตัวแบตเตอรี่เสริมที่รองรับ fast charging ออกมาขายด้วย ฉะนั้นใช้กับที่ชาร์จของยี่ห้ออื่นไม่น่าจะได้นะครับ จริงๆแล้ว Asus Zenfone 2 นะฮะ ยังมีโหมดต่างๆที่น่าสนใจนี่ฮะ Kid Mode นะครับ หรือโหมดน่ารักน่ารักนะฮะสำหรับให้เด็กใช้นะครับ ลูกเล่นการปรับแต่งจะมีความแบบสนุกสนานมากขึ้นนะฮะ Snap View นะครับ ก็คือความเป็นส่วนตัวของเราเองนะครับ การจัดเก็บไฟล์การอะไรจะอยู่ในโหมดส่วนตัวของเรา ส่วน Zen Motion นะครับ ก็คือการถ่ายการ เขาเรียกไม่ถ่ายการ gesture นะฮะ การวาดสัญลักษณ์ลงบนหน้าจอนะครับ เพื่อเรียกการใช้งานบางอย่างอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นตอนหน้าจอปิดเราวาดตัว V นะ มันก็จะเข้า contact หรือรายชื่อเลยนะฮะนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนั้นอะไรไม่รู้นะ <laughs> ครับ ก็ สำหรับการวางจำหน่ายนะครับ Asus Zenfone 2 ในประเทศไทยนะฮะก็น่าจะเป็นช่วงประมาณงาน TME หรือเดือนหน้า เอ๊ะนี่สีเดียวกันหรือเปล่านะครับ ดูก่อน อ๋อไม่ใช่นะฮะ เฮ้ยผมว่าสีเงินสวยกว่า อันนี้ไม่เอาแล้วนะครับ เอาอันนี้นะฮะ เงินกว่านะฮะ สวยกว่า จริงๆ ยังมีเคสนะครับ ฝาหลังแบบ two-tone นะครับ ยังมีอีกสิ่งที่เป็นความสวยงามอีกมากมายที่ asus ใส่เข้ามาให้ใน Asus Zenfone 2 นะครับ งานนี้จริงๆ แล้วผมหวังที่จะได้เห็น asus Zoom ด้วยนะครับ ที่เป็นกล้องถ่ายภาพนะฮะ จะได้เอามาใช้งานแบบถ่ายพริตตี้ถ่ายมือถืออะไรแถวนี้นะฮะ แต่ว่างานนี้พระเอกของงานมีเพียงคนเดียวคือ Asus Zenfone 2 นะครับ ส่วนฟังก์ชันนะฮะ เรียกว่าใช้สนุกเลยนะครับ มาแบบ ผจญภัยครั้งแรกออกมานี่งงเลยนะ เพราะว่าการตั้งค่าต่างๆ นี่ค่อนข้างเยอะอย่างโปร่งใสนะครับ หน้าแอป Drawer นะครับ เราสามารถให้มันแสดง wallpaper หรือให้มันเป็นสีดำนี้ได้เห็นไหมฮะ wallpaper สีแดงๆขึ้นมานะครับ หรือจะให้มันหายไปเลยก็ได้นะครับ นี่ฮะก็หายไปเลยนะครับ เราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้เยอะมากเลยนะฮะ ในส่วนของการแจ้งเตือนเมื่อกี้ผมเข้าไปแอบดูนะครับ เสียงและการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันสามารถระบุนะฮะระดับความดังของเสียงเรียกเข้าได้เหมือนปกติ แต่นี่ฮะเสียงแทรกนะครับ จะเห็นว่ามันสามารถกำหนดเรื่องของการแจ้งเตือนที่แทรกเข้ามาระหว่างการใช้งานได้ด้วยนะครับ เราสามารถแยกนะฮะว่ากิจกรรมการแจ้งเตือนที่สำคัญจะเปิดหรือปิดนะครับ ให้หยุดทำงานวันไหน อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ชั่วโมงพักผ่อนของเรานะฮะ เมื่อกี้ผมแอบแวบๆ ซึ่งตอนนี้ผมหาไม่เจอแล้วนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการกำหนดเสียงแทรกที่มัน สามารถตั้งได้ว่าอันไหนสำคัญ อันไหนไม่สำคัญ หรืออันไหนให้เตือนหรือไม่เตือนนะฮะ ก็เดี๋ยว review เต็มๆ ตอนได้ตัวเครื่องมารับรองว่ามีแน่นอน นี่ฮะ การตั้งค่าซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Dual Active นะครับ ก็คือเวลาเราคุยสายที่1นะฮะ มีสายที่ 2 ติดต่อเข้ามา เราสามารถสลับสายคุยได้โดยไม่ต้องตัดสายแรกนะครับ อันนี้ก็คือเขาอธิบายมาทดสอบยังไม่ได้ลองทดสอบดูนะครับ ก็มีส่วนต่างๆอีกมากมายนะครับ ที่อยู่ภายในตัวเครื่องทั้งแอปพลิเคชันนะฮะ แล้วก็ความสามารถที่เป็นฟังก์ชันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกล้องถ่ายภาพดูนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะก็มาพร้อมนี่ครับ Pixel Master 2.0 นะครับ เซ็นเซอร์ปรับแต่งภาพตัวใหม่ของทาง ASUS นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะก็จะบอกว่าสว่างขึ้น 4 เท่านะครับ แล้วก็อะไรกันล่ะนะครับ สามารถทำภาพความละเอียดสูงได้ถึง 52 ล้านพิกเซลเลยนะฮะก็แน่นอนซอฟต์แวร์ปรับแต่งแน่นอนนะครับ แล้วก็เซลฟี่พาโนรามานะครับ องศากว้างถึง 140 องศาเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน เจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมดูใน spec sheet ตัวหนึ่งนะครับ มันบอกว่ามันสามารถถ่ายวิดีโอนะฮะ สามารถดึงความละเอียด HDR ขึ้นมาได้ 4 เท่าเลยนะครับ ก็สามารถถ่ายภาพที่มีความต่างของแสงได้มากพอสมควร นี่นะครับแต่ผมลองทดสอบกล้องถ่ายภาพดูนะฮะ touch เพื่อโฟกัสง่ายๆนะครับแล้วแชะนะฮะว่องไวดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายน้องเขาดูนะฮะโฟกัสจับใบหน้าเจอไหม เจอโฟกัสวัตถุนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟล์ภาพกันดีกว่านะครับ ก็ภาพนะฮะ อ้าวโฟกัสเหมือนมันเบลอนะผมว่าเอาใหม่ดีกว่าไหมโอเคอีกทีนะฮะเดี๋ยวผมจะตั้งใจเลยทีนี้เพราะว่าตอนเมื่อกี้ผมตั้งใจในกล้องที่ถ่ายวิดีโอนะเดี๋ยวผมจะโฟกัสเจ้าครีมชมพูตัวนี้นะครับปึ๊บจับได้แล้วนะฮะ มือมันไวไปหน่อย ชึบ มาดูภาพทีนะฮะ สำหรับผมผมบอกว่าแสงดีฮะแต่โฟกัสยังไม่ค่อยคมนะ <laughs> ผมว่าแบบมันน่าจะคมกว่านี้หน่อยนะครับอาจจะเป็นที่หน้าจอหรืออะไรนะครับเพื่อได้ตัวเครื่องต้องคงต้องเอาไฟล์ภาพไปทางกันดูในคอมพิวเตอร์นะถึงจะได้รู้นะครับก็เดี๋ยวลองทดสอบนี่ฮะยังมีโซนอื่นนะครับนี่เขาถ่ายภาพแบบความละเอียดสูงนะครับ นี่จะเห็นว่าเขาจะถ่ายอ๋ออันนี้วัตถุเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับจะให้ดูว่ามันสามารถโฟกัสได้ไวแค่ไหนนะฮะคนเยอะทีเดียวแต่อันนี้นี่ผมน่าสนใจมากนะครับเขาทดสอบเทียบกับกล้องอื่นนะฮะอุ้ยนี่คุณกาฝากนะครับคุณบอลนะครับก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นการถ่ายย้อนแสงนะฮะการถ่าย low light นะครับซึ่งในเนี้ย เจ้ากล่องเนี่ยเขาก็จะแบบ นี่ฮะส่องแสงเหมือนพระอาทิตย์ข้างหลังย้อนแสงมาที่ปราสาทนะครับภาพที่ได้จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ นี่ผมหยิบกล้องขึ้นมาปุ๊บเปิดกล้องเลยนะครับ นี่อะไรล่ะเซลฟี่นะฮะไม่เอา นี่นะฮะเราก็วางดู ใช่ไหม
Here.
โอเคอ่ะ นี่คืออะไรถ่ายไว้แล้ว เอาถ่ายใหม่ดีกว่าได้ไหมฮะ ลองดูนะครับลองโฟกัส ลองถ่ายดูปึ๊บ HDR โหมดทำงานไหม ไม่ทำงานอะไรเลยนะ เปิดเป็น auto
So
โอเค
notice here HDR.
นี่นะครับเปิด HDR โหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการถ่ายภาพหลายโหมดทีเดียวนะครับจะเป็น auto manual ปรับตั้งค่าเองก็ได้ความละเอียดสูงนะครับ low light แสงน้อยถ่ายภาพกลางคืนเลยพวกนี้นะครับอ๋อมีชัดลึกชัดตื้นด้วยนะฮะแต่ตรงนี้ต้องเป็น HDR โหมดนะครับ เราจะถ่ายภาพย้อนแสงดู นี่นะฮะ ชื่อ ครับผลที่ได้นะฮะขอดู โอ้ยอดเยี่ยมนะครับก็ความละเอียดของปราสาทมาหมดเลยนะครับภาพข้างหลังก็โอเวอร์ไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ได้ความละเอียดในส่วนที่มืดมาพอสมควรเลยนะครับ ยังมีการทดสอบอื่นๆอีกนะครับตรงนู้นนู่นนะฮะจะเป็น High Resolution นะครับหรือการถ่ายภาพความละเอียดสูงลิบนะฮะ นี่ครับมีการเปรียบเทียบกันแล้วนะฮะ ใครเป็นไงครับพี่เป็นไงครับเขาคุยเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะฮะ <laughs> ก็ที่ดูนั่นก็น่าจะเป็นโซนี่หรือเปล่า นะครับดูภาพจะมีความดำนิดนึงนะฮะของ ASUS นี่จะสว่างกว่านะครับ นะครับคราวนี้โอ้โหซูมมากเลยนะครับภาพ ลองให้พี่เขาเป็นคนทดสอบ แอบดู นี่โหมดในแนวนอนนะสวยดีทีเดียวนะ ครับ แล้วเมื่อไหร่พี่เขาจะถ่ายนะครับ โอเคเปิดโหมดแล้ว นะพี่เขาถ่ายนะ โหมดผิดนะ High resolution โอเค1 2 3ใช่ นะฮะมีการประมวลผลเล็กน้อยแล้วมาดูผลลัพธ์กันครับ แอบดูเลยนะฮะ ความละเอียดเป็นไงฮะพอใจไหม มันดูวันนี้ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> ต้องมาดูคอมพิวเตอร์นะฮะก็ระดับหนึ่งแหละแหมมือถือ10,000 เดียวนะครับได้ขนาดนี้ก็ควักเงินเถอะฮะ <laughs> นี่ยังมีส่วนอื่นนะครับที่ผมชอบมากคือการดีไซน์ฝาหลังนะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นผู้คนสำคัญของวงการในอินโดนีเซียนะครับ เราก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครนะฮะนี่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าส่องกันอยู่เยอะแยะเลยนะฮะเพราะว่าฝาหลังของทาง Asus Zenfone 2 นะครับทำแบบ two-tone ด้วยดูนี่ฮะ เห็นไหมครับเหลือบสีครับฟ้าน้ำเงินนะฮะเหลืองเขียวๆมาฟ้านะครับแล้วก็นี่ครับเหลือบอะไรเนี่ยนะฮะส้มโอรสประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ โอ้ยนะฮะ เหมือนจะบังพี่เขาแล้ว มาใหม่มาใหม่มาดูกล่องนะฮะนี่คือกล่องการวางจำหน่ายจริงนะครับก็สวยงามทีเดียวเป็นกล่องแนวขวางสีน้ำเงินสีแดงนะครับสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะฮะถ้าเขียนเห็นเขียนเป็นอย่างอื่นแสดงว่าของปลอมทำเหมือนนะครับนี่ครับที่ผมชอบที่ผมจะพามาดูนะฮะ ก็คือส่วนของนี่ ฝาหลัง texture ต่างๆนะครับจะเห็นเฮ้ยมันสวยทีเดียวนะครับ คือมันทำให้ดูมีราคาแล้วก็แตกต่างจากสิ่งที่อยู่ใน store นะครับหรือวางขายกันบน shelf นะครับนี่ฮะไอตัวนี้เลยนะครับแบบดูมีมิติมากจริงๆแล้วมันคือความขรุขระนะฮะตัวนี้เหมือน Kevlar นะครับสีขาวนะฮะ เนี่ยไอตัวขรุขระเนี่ยเข้าตาผมมากมีทั้งขาวแล้วก็นู่นจะออกสี น้ำตาลดำนิดๆนะครับสวยมากทีเดียวตัวนี้ก็ดูหรูหราดีนะฮะนี่ก็คือฝาหลังของ Zenfone เมื่อกี้ตรงนู้นจะเห็นมันเป็นเหมือนแบบ เป็นเคส cover แบบ สามารถเป็น view mode ได้นะครับหน้าจอกลมๆแสดงผลได้ขณะปิดหน้าจอนั่นเองนะครับส่วนอันนี้ก็คืออุปกรณ์เสริม ก็มีแบตเตอรี่เสริมลำโพงนะครับ ส่วนตัวนี้บางคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ นี่เห็นไหมฮะอันนี้มันก็คือแฟลชนะครับ จะเป็นแฟลชสำหรับติดตั้งเสริมนะครับบนฝาหลังแล้วก็ที่เสียบหูฟังนั่นเองนะครับ นี่คือรายละเอียดต่างๆภายในงานนะฮะที่ผม พามาดูจนคอแห้งแล้วนะครับ แต่พี่คนเมื่อกี้ทำผมคาใจนะครับ ก็ต้องย้อนกลับมาทดสอบด้วยตัวเองดีกว่านะฮะด้วยการเข้าโหมด Super Resolution นะครับหรือความละเอียดสูงนะฮะแต่เดี๋ยวผมขอแนะนำทีละโหมดเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะก็อันแรกก็เป็น auto ครับไม่มีอะไร auto สมบูรณ์แบบเลยนะครับ อันที่ 2 คือ manual นะฮะการปรับตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ สิ่งที่ปรับได้มีอะไรบ้างนะครับ จะมีเรื่องของISO ฮะปรับค่า EV นะครับ white balance นะครับออก white balance ปรับเป็นเคลวินกันเลยนะครับ แล้วก็โหมดวัดแสงนะครับ ยังมีอะไรกันนะฮะนี่โหมดวัดแสงหรืออ๋อโฟกัสครับโฟกัสไม่ได้โหมดวัดแสงแต่ใช้สัญลักษณ์เหมือนโหมดวัดแสงเลยนะฮะก็เป็นโฟกัสระยะใกล้นะฮะแล้วก็ชัดลึกนะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะ speed shutter นั่นเองนะครับ แน่นอนนะฮะไม่มีการปรับรูรับแสงแน่นะครับ อย่าหวังนะครับ ก็ยังมีโหมดอื่นอีกใช่ไหมเมื่อกี้อะไรเอ่ยโหมดนะครับ ก็มี อะไรเนี่ย low light นะครับ การถ่ายภาพกลางคืนนะฮะแล้วก็ night ถ่ายนี่ low light แสงน้อย night ถ่ายภาพกลางคืนครับ Depth of Field ก็คือชัดลึกชัดตื้นนั่นเองนะครับ ละลายหลังนะครับ ใส่เอฟเฟกนะครับเซลฟี่ตัวเอง GIF แอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวพาโนรามาแนวกว้างนะครับ แล้วก็นี่ฮะตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนทำให้ช่วงที่เราต้องการเนี่ยชัดนะครับ และส่วนอื่นที่เราไม่ต้องการให้มันเบลอใช้เอฟเฟกนั่นเองนะครับ แล้วก็ time rewind นี่ผมไม่รู้นะฮะสามารถรีมูฟน่าจะเป็นลบ object ที่เราไม่ต้องการอย่างเช่น คนเดินไปเดินมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ออก smile นี่น่าจะถ่ายหลาย ๆช็อตแล้วเลือกหน้าที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตัว time lapse นะครับ หรือการถ่ายแบบ ไปข้างหน้าเร็ว ๆ นะฮะ เหมือนที่เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกภายในไม่กี่วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนี่นะฮะ High Resolution หรือ Super Resolution นะครับ ก็เป็นถ่ายภาพความละเอียดสูงนะครับ ผมจะต้องตั้งมือนิ่ง ๆ หน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมโฟกัสที่สีเหลืองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นะฮะ โอเค ปึ๊บ ผมจะโฟกัสสีเหลืองสิโฟกัส อ่ะ เนี่ยมันเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ มือมันไม่นิ่งนะฮะ ถ่ายปุ๊บ โอเค ได้แล้วจะเห็นว่ามีการประมวลผลด้วยนะครับ แสดงว่ามันเลือกภาพเดี๋ยวดูความละเอียดนะครับ นี่ดูอย่างนี้ก็โอเคนะ โอเค ซูมปุ๊บ เป็นไงฮะ เป็นไง มัว <laughs> มัวเลย เดี๋ยวผมถ่ายใหม่ให้โอกาสทีนะครับ มือนิ่งๆเลยนะฮะ มือนิ่งๆเลยนะครับ มือนิ่งๆปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ผมว่าผมนิ่งแล้วนะ ประมวลผลแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เปิด ดูซูม อ๋อ อันนี้ดีขึ้น จะเห็นว่ามันโดนแต่งด้วยซอฟต์แวร์นะครับ ความคมแบบคมบาดตาด้วย มันน่าจะเป็นการลงขอบเส้นสีดำเข้าไปในภาพนะครับทำให้ภาพดูคมขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ภาพปกติภาพซูม ซูมเข้าไปอีก นะครับ โอ้คมอยู่นะฮะคมแต่ว่าหน่อยนะครับ ก็ตามมานะครับ อย่าลืมนี่กล้องมือถือนะคุณ เดี๋ยวยังไงก็ตามนะ เราคงต้องใช้เวลากับมันมากทีเดียวเจ้าเครื่องราคาถูกตัวนี้แต่ฟังก์ชันเพียบเลยนะครับ ตัวจุดขายต่างๆนะครับของ asus Zenfone นะก็เรื่องของราคานะครับ ประสิทธิภาพเพียงพอหน้าจอคมกริบกล้องนะครับเขาเคลมว่ายอดเยี่ยมโดยช่างภาพมืออาชีพเลยนะครับ ก็ต้องทดสอบกันเองนะครับสำหรับ AppDisqus ต้องลองเองนะฮะฟังก์ชันมากนะครับ แบตเตอรี่ใหญ่ชาร์จแบตเร็วนะฮะแรมเยอะหน่วยประมวลผลเพียงพอเป็น Intel Atom แต่ 64 บิตนะครับ แล้วก็วางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอน ส่วนจะเหมือนปีที่แล้วไหมนะฮะที่มีแต่ราคาแล้วให้คนไทยไปวิ่งวุ่นหากันทั่วเมืองก็หาไม่ได้นะครับแต่วันนี้นะฮะ ASUS นะครับเรียกเรานะฮะสื่อเมืองไทยมาฟังด้วย ก็ต้องมีเครื่องขายแหละใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยวติดตามกันได้ในตอนที่เราอยู่ในประเทศของเราดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมนพนิชนะครับก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมงานแล้วกันนะครับแล้วก็ดูตัวเครื่องกันนะฮะสดๆจากงานเปิดตัวนะครับ ก็เดี๋ยวข้อมูลต่างๆนะครับของเจ้า Android ราคาประหยัดแต่สเปคใช้งานได้อย่างดีตัวนี้นะครับเดี๋ยวติดตามได้ใน AppDisqus เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนพนิชกับ AppDisqus นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ
Once you rise from your ashes, under the moon like a spectrum.